นี่หน้ายาวเป็นส้นตีนเลยนะเราเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะ
บรรเลงขอรับ
เป็นอะไรกับบรรลือเขาเหรอ
ขี้ข้าขอรับ
อืม หน้าเองให้ นี่ถ้าโผล่มาจากหน้าต่างกูนึกว่าใครยกส้นตีนให้นะเนี่ย
เนี่ยอีมดคนดูแลร้านนี้
หน้าตาคมเอาการไว้เฮ้ยตอนสาวๆนี่คงจะสวยไม่เบาสิท่า
สวยมากสวยที่สุดแต่ตอนเนี้ย มันแดกเหล้าแดกเบียร์สะเพลหมดแล้วนะ
เฮ้ย เอ็งอย่าไปปล่อยตัวให้เพละสิเฮ้ย เดี๋ยวผัวก็มีเมียน้อยหรอก
ไม่ทันแล้วเจ้าค่ะ
สารเลวเอ้ย ชิงหมาเกิดจริงๆนะ ไอ้ผู้ชายพวกเนี้ย มันไม่น่าจะเกิดถึงเกิดมาได้ หน้าตาก็คงไม่ดี เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
จริงไม่ขอรับท่านคุณบรรลือ บ่าวไพรเขาเลือกันลือว่าคุณบรรลือนั่นเป็นสั่งข้าง ชนะตุก็มี เพลานี้เป็นเยี่ยงใดบ้าง ทุเลาเบาลงหรือยังหรือว่าสังขัง ยังเป็นเหมือนเดิม
สกปรกนะเราเนี่ย รักษาหน่อย หน้าตาแล้วก็สกปรกอยู่แล้ว
อ่ะอ่ะ
ไป
ชนชนชน
ติดไหม
สังคังไม่ติด ไอ้ซิน
ขอรับ
ไปหากับแก้มมาเพิ่มเนี่ยไป
ขอรับ
เพลงอะไรของมึงเนี่ย
จะว่าไปอ่ะเสียงในสินนั่นก็เพราะนะพอลือ
เพราะไอ้เพราะไม่ชอบเนื้อร้องมัน
แต่ว่าสังขังยังเป็นเหมือนเดิม
ชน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 มา
อ่ะชนเลยชนน่ะ
ศรีราชาสิ
อืม อ่ะมาแล้วมาอืม ทำช้าจริงมึงเนี่ย อ่ะ
เฮ้ย
อืม
กลิ่นหอมดีนี่ ว้า รสชาติใช้ได้ ละลายในปาก
อืม
มาดื่มดื่มดื่ม
เหี้ยอะไรของมึง